ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมป่าโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย่มชม วันนี้นะครับก็มาอยู่ในกิจกรรมสายฟรีนะผู้ชมสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะครับใครอยากได้ skin ปืนฟรีนะครับต้องดูคลิปนี้เลย ผมก็จะพาไปรับของฟรีแบบไม่มีเพชรติดลบกันนะผู้ชมครับก็ ไปดูคลิปกันเลย โอเคผู้ชมครับก็กดไปตรงหน้าปฏิทินนะผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เลยผู้ชมเนี่ยกิจกรรมสำนักปะทะเดือดนะผู้ชมรวมมนต์เด็ด เสกไอเทมฟรีนะผู้ชมครับก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบชื่อยาวมากลงมาข้างล่างครับผู้ชมคำว่าชวนเพื่อนมันถึงอาทิตย์นะผู้ชมนี้ กิจกรรมเก็บโทเค็นนะผู้ชมครับโดย กิจกรรมนี้นะครับมีการเก็บโทเค็นทั้งหมด สาม แบบนะผู้ชมแบบแรกก็คือ login นะครับได้ หนึ่ง อันมาได้แล้วโทเค็นผู้ชม แบบที่ สอง ก็คือลงเล่นในครบเวลาผู้ชมครบ เก้า สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีผู้ชมจะได้โทเค็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อันนะผู้ชมลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีได้โทเค็นเจ็ด อันนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนนะผู้ชมสองรอบนะผู้ชมได้โทเค็นอีก สอง อันผู้ชมครับก็คือจะได้โทเค็นทั้งหมดวันหนึ่งเราจะเก็บโทเค็นทั้งหมด สิบ อันนะครับถ้าทำภารกิจตรงนี้หมดนะผู้ชมก็คือเล่นกับเพื่อน สามสิบ นาที หกสิบ นาที เก้าสิบ นาทีหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมาผมมียอดเล่นด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าผมไปนั่งเล่นอยู่ผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ผมนั่งเก็บ rank สี่สี่อยู่นะผู้ชมในโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าในคอมน่าเบื่อไปหน่อยผู้ชมครับเดี๋ยวนี้คือพอส่งไม่เจอกันแล้วเจอแต่บอทแล้วบอทแม่งยิงแล้วคือ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งที่สองนี่ลบเยอะมากผู้ชมผมก็เลยเบื่อผู้ชมก็เลยเล่นในโทรศัพท์อยู่นะครับก็ แล้วก็เมื่อเก็บโทเค็นได้เราสามารถเอามาแลกกล่องปืนได้ชมแต่จะแลกได้เมื่อวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือแลกได้แค่สองวันเท่านั้น คือเปิดให้แลกแค่สองวันชมแต่ต้องเก็บโทเค็นรอเลยและปืนทุกชนิดท่านผู้ชมครับก็คือใช้โทเค็นเพียงแค่หนึ่งอันในการแลกท่านผู้ชมดูดิมีปืนทุกแบบมีลูกซองดีแท็กท่านผู้ชมครับนี่ มีลูกซองดีแท็กด้วยรุ่นรับถาวรท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับแม้กระทั่งปืน เอ็ม โฟร์ ดี แท็กท่านผู้ชมกระบอกนี้จากกล่องเนี้ย จะมีในส่วนของคานะครับ damage ด้วยท่านผู้ชมส่วนกล่องนี้จะมีลูกซองอัตรายิงท่านผู้ชมเป็นลูกซองแบบว่าสีแดงนะครับมีอัตรายิงหนึ่งอยู่ด้วยท่านผู้ชมครับก็ตัวนี้ก็จะมี เอ เค อัตรายิงท่านผู้ชมแล้วก็ตัวนี้จะเน้นคุณ damage นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะมีคานะครับที่ว่า reload กระสุนเร็วมั้งท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเหมือนกระบอกนี้จะ reload กระสุนเร็วนะครับคาในกระบอกเนี้ย ในกล่องนี้จะมีคาที่ว่า reload กระสุนเร็วอยู่ท่านผู้ชมก็แลกได้อย่างละสิบกล่องก็คือง่ายๆว่า กิจกรรมเริ่มแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมผู้ชมครับก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันเราก็จะได้โทเค็นเนี้ยถ้าเกิดเราทำหมดเราจะได้โทเค็นประมาณ เจ็ดสิบอันท่านผู้ชมก็จะแลกปืนได้เจ็ดสิบกล่องก็คือจะมีปืนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดท่านผู้ชมครับก็คือมีปืนเจ็ดแบบจะได้อย่างละสิบกล่องท่านผู้ชมลุ้นรับถาวรไปเลยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้ท่านผู้ชมก็คือแค่ลงเล่นนะครับท่านผู้ชมเก็บโทเค็นให้ครบลงเล่นให้ครบเวลาท่านผู้ชมแล้วก็เล่นกับเพื่อนสองเกมท่านผู้ชมชวนเพื่อนเล่นด้วยท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะโหมดสี่สี่หรือโหมดอะไรก็ได้ท่านผู้ชมก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ท่านผู้ชมแล้วก็สะสมโทเค็นไว้นะครับเพื่อเอามาแลก skin ปืนฟรี และแลกกล่องสุ่ม skin ปืนท่านผู้ชมและลุ้นรับ skin ปืนถาวรกันนะครับท่านผู้ชม ก็หลักๆผมก็เล่น สี่สี่ อยู่แล้วตอนนี้ก็พยายามเก็บแต้ม สี่สี่ เก็บดาว สี่สี่ คุณผู้ชมแต่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเยอะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เก่งนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้แบกทุกตาคุณผู้ชมแต่ว่าก็พอได้คุณผู้ชมบางตาก็มีพ่ายแพ้บ้างคุณผู้ชมครับก็จริงๆก็ ผมเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งคุณผู้ชมแต่ก็พอเล่นได้คุณผู้ชมหลักๆเลยสำคัญคุณผู้ชมสำหรับใครที่เล่นแอเล่นนะครับเล่น สี่สี่ นะคุณผู้ชมแล้วเล่นกับผมนะคุณผู้ชม พยายามดู minimap นิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะพี่เอาตัวเปิดแผนที่มานะครับ คือตอนต้นเกมพี่จะเปิดแผนที่แล้วพี่จะบอกคือจะบอกตำแหน่งนะว่าคู่ต่อสู้อะวิ่งไปทิศทางไหนบ้างเพราะฉะนั้นใครที่เล่นกับพี่หรือว่า รู้ว่าเพื่อนร่วมทีมของตัวเองมีตัวเปิดเนี้ยตัวเปิดแผนที่คุณผู้ชมครับก็พยายามดู minimap ตอนต้นเกมนะคุณผู้ชมเพราะว่าพอตอนที่เริ่มเกมในทุกแต่ละตานะครับเพราะว่าเพื่อนเราจะทำการเปิด map นะครับแล้วบอกตำแหน่งว่าคู่ต่อสู้ไปซุ่มอยู่ตรงไหนดักอยู่ตรงไหนหรือวิ่งไปทางไหนแต่หลักๆเวลาพี่เปิดทีไรเนี่ย ตรงที่มี airdrop ตกเนี่ยประมาณสามคนได้คุณผู้ชมแต่พี่ก็ไม่ยอมครับเพราะว่าการได้ครอบครอง airdrop บางครั้งมันมี วี เอส เอส อยู่คุณผู้ชมในโหมด สี่สี่ บอกเลยว่าพอมี airdrop เนี่ย วี เอส เนี่ยถ้าเกิดทีมไหนได้ไปเนี่ย god เลยคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าโคตรโคตรโกงอ่ะ วี เอส อ่ะถ้าได้มานี่คือ god เลยคุณผู้ชมครับคือโอกาสชนะแบบสูงมากนะครับก็ตามนั้นมาบอกกิจกรรมสายฟรีแล้วก็ มาชวนทุกคนเล่น Free Fire คุณผู้ชมตอนนี้ Free Fire ก็ถึงแม้ว่าคนที่มีพื้นฐานในการเล่นคอมอาจจะลำบากนิดนึงหรืออาจจะไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่คุณผู้ชมแต่ว่า ก็นะครับถ้าเกิดใครที่มีโทรศัพท์พอลองเล่นได้ก็ลองมาเปลี่ยนมาเล่นโทรศัพท์ดูก็ได้คุณผู้ชมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบคุณผู้ชมถึงมันจะแบบว่า อาจจะไม่ได้ดีเหมือนในคอมคุณผู้ชมแต่เอาจริงๆเดี๋ยวนี้ BlueStacks มันก็เล่นแบบ เล่นไม่ค่อยโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวมันกระตุกมันอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับจริงๆคอมก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะแต่ BlueStacks มันเล่นกระตุกมากคุณผู้ชมผมเล่นเกม Genshin Impact เนี่ยคือแบบ กราฟิกสูงกว่านะแต่ว่ามันก็ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมแต่พอมาเล่น Free Fire ใน BlueStacks แล้วกระตุกมากนะครับแต่ว่าผมหลักๆผมย้ายไปเล่นโทรศัพท์นะตามนั้นโอเคคุณผู้ชมไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมหลักๆถ้าเจอผมในเกมผมจะใส่ชุดนี้คุณผู้ชมครับเหตุผลที่ใส่ชุดนี้ก็เพราะว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมใส่ชุดนี้แล้วมันตึงคุณผู้ชมใส่ชุดอื่นแล้วมันสู้เขาไม่ได้นะครับน่าจะเกี่ยวกับกล่องนมหรือเปล่านะครับตามนั้นไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ